สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันยามแลงครับแม่นหยังอีก
ยังตามดาราดัง
ไสล่ะ
ยังตามดาราดัง
อิหยังนั่นน่ะดุกดุก
แกงปลาดุกครับ
ดุกดุกสวัสดีครับ คุณแม่ โอ้
เป็นแต่แซ่บตัวครับ
เอาทางไหนหั่นโอ้เอาเลยเอาเลยหิวข้าวโอ้ยแม่หิวข้าวแล้ว
หาเต็นท์บ่พอ
ฮะ
นี่เต้นนี่บ่ทันได้ไปใส่อยู่นี่
หาเต็นท์บ่พอไปคั่วก่อนเท่านะ
พาแม่กินข้าวก่อนแม่สิเป็นลมก่อน
หอมหอมอยู่ใส่หอมมานี่
อืม
หรือมันนี่บ่จำกองอยู่นี่บ่
แม่ฉันไปหาครูปอก่อน
ปกติต้องอยู่แถวนี้เด้ผู้ปอบมันเอามาหอดมั้งลูก
ผู้ปล่อยมานอนอยู่นี่แต่มื้อเช้านี่ครับ
บ่น้ำหาผู้ปอบ
แล้วอยู่นี่บ่ค่ะ
ค่ะเลานอนอยู่นี่แต่มื้อเช้านี่เดะมาพร้อมกันแต่เช้าๆพู้น
บ่แม่นพี่หอมไม่พี่หอมบ่น่าหยุดนะอ๋อจ้า
หาเต็นท์บ่พอแม่นเพิ่นบ่กางให้บ่
กลาง
อิหยังนะ
กลาง
อิหยังนะ
กลาง
อ๋อ
มันถือหยังเกาะ
แกงปลาดุก
บ่หิวข้าว
กำลังสิไปกินข้าวเจอน้องพอดี
อ๋อ หิวข้าว
สิไปหาครูปอค่ะ
รวมกันอยู่นี่เลยติครับ
ใส่เล่าก่อนเรื่องอิหยัง
เรื่องผีหลอก
ฮะผีหลอกอยู่ไส
พี่หลอกอีหลีบอก
ผีหลอก
ผีหลอกอยู่ห้องพักติ
อยู่ห้องบ่
นอนบ่หลับค่ะหนูนอนบ่หลับ อันแม่
อ
มันเป็นจั่งใดมา
หอม
ืม
จั่งใดเว้ามา
พี่พี่หอมแล้วขนอยู่ค่ะ
อีหลีบ่
ไปขนซอยแล้วปะ
หนูย้านซื่อ
อุ้ย
หนูย้านซื่อๆ
อ่ะมันเป็นจั่งใด
แต่ว่า มันเป็นตาย้านซุหม้องเลยค่ะ
มันเป็นตาย้านซุหม้องแม่น
โอ้ยมึงแล้วเมื่อย
อันเดเรามาเลย
มาป้าน้ำดอกค่ะพากันหาประเห็นนึกว่าพี่หอมแล้วหยุดบ่พอนะมา
พี่หอมสวัสดีค่ะ พากันหาเต็นท์บ่พอ
เลาเลาบ่ได้ฟ้าวดอกเลาย้านเจ้าเสียซื่อซื่อ
ใจเย็นๆก่อนนะพี่เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อน
อิหยังแม่
เต้นเขาต้องอยู่ตรงนี้ปกตินะ
เออเอาวางไว้นี่แหละสิไปอันหาข้าวแหลมแล้ว
มาแล้วเต็นท์มาแล้วพี่น้องเต็นท์มาแล้ว
สรุปผีบ่ได้หลอกแต่ว่าหั้นย้านเอง
เออ คิดไปเอง
โอ้
ว่าผีหลอกติ
ว่ามันผีหลอก
เอ้ย
ไป
ไปซ้ำ
พู้นน่ะใต้อาคารพู้นน่ะครับ ปูสาดนั่งใต้อาคารพู้นน่ะพู้นร่มม่วงพู้นน่ะ แอดก็บ่ทันกินข้าวบ่แอดบ่
ยัง
หิวข้าวคือกันบ่
หิวทันได้กินข้าวแลงเลยอ้าย
อันนี้ก็บ่ทันได้กิน
กินตั้งแต่เที่ยงพู้น
เช้าเที่ยงแลง
อืม สามมื้อ
อือบ่เป็นหยังดอก
เพราะว่าต้องกินยาไง ก็เลยได้กินทุกคาบ
บ่ ยาอิหยังหั้น
ยาแก้ไอ
เอาไอบ่น่ะโอ้แนว อย่าว่าจั่งซั้น
ไอแตกโปกๆอยู่เลยอยู่รถตู้
โอ้ยบ่ได้การเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะ
เอาบ่หิวข้าวบ่นาง
พอได้พักผ่อนเนาะครับเนาะร่างกายก็บ่ได้พักผ่อนแหน่ไอแล้วนะ
ไปนำแม่ หาครูปอบ่อยู่ไสล่ะครูปอผีม เห็นครูปอเลย
กูบอกว่าแป๊บนึง
อ๋อ
มื้อเช้านี้เลานอนอยู่พู้นอยู่ใต้อาคารน่ะ
เราไปอาบน้ำหรือเปล่า
บ่เลาบ่ขาบ่อาบน้ำนะแต่เช้าปกติ
ไปเราเดินไปนู่นดีกว่าหา
ไป
เราเดินไปเจอ
คนเราจะไปหาอุ๊ยพี่เจอพี่คำมอด เจอพี่คำมอด พี่คำมอดมาแล้ววันนี้อ้ายอ้ายเลามาแล้ว โอ้มาแล้ว พี่คำมอดมาแล้วอ้ายสวัสดีครับผมทำอะไรครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ็ดหยังล่ะอ้าย
เฮ็ดไอ้
ซ่อม
ตัวไอ้นั่นไฟไว้ เวลาจำแบต
อ๋อ
อืมมันมันบ่แข็งแรงแหม
แนวอั่นจ้ำแบตตัวนี้สายจ้ำ
แม่นสายจำมันแข็งแรงมันก็สิได้ติดเร็วๆไงเพราะว่ารถเจ้าของมันเก่าแล้วมัน
ห่าเทื่อมันเกิดอันนี้เนาะ
ใช่มันต้องเตรียมไว้ไงเตรียมไว้ให้มันแน่นหนาเวลาฉุกเฉินมามันก็ได้บึ้มบั้มได้นะ
อืม ครับผม
เออ
อ๋อคือมีสายเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับผม อีกสายหนึ่งอยู่
อันนี้อันนี้
โอ้ อันนี้โอ้พี่เด้สายหนึ่งว้าสายใหญ่ดีอยู่ดิ
กินเลย
สาย
ตัวนี้มันบ่ได้นี่
ฮะ
มันก็จะเอาทิ่มนั่น
อ๋อเป็นหยังครับ มันขาดบ่
สายมันน้อย
อ๋อ
เนี่ยมันน้อยแล้วมันอ่อนเห็นบ่เนี่ย
อ๋อครับใหญ่แต่สายซื่อๆ
แม่นใหญ่แต่ข้างนอกข้างในมัน
อืม
มันบ่แข็งแรงรถมันก็บ่ติด
ครับ มาแล้วพระเอกพี่วัดศิวดล
รถผู้ใดเกาะ
พระเอกวัดศิวดลครับ
เดี๋ยว
เชิญเลยครับ
ใจ
สวัสดีครับ พี่พระเอกสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ อืมเว้ย
<laughs> เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
อยากจอดในใจได้ไหมล่ะ
จอดในใจได้ครับได้โอ้ย
แย่คนอื่นไหมอะ
แต่ไม่ไม่แง่ใครครับ โล่งเลยครับ <laughs> กินข้าวแล้วไปนะครับ
ยังบ่ได้กิน
ไม่กินหรอกถ้าเขามาฮอดติรึจั่งใดครับ
มาฮอดได้ชั่วโมงแล้ว
ได้คราวหนึ่งแล้วติ
ฮอด
เป็นจั่งใดล่ะงานเมื่อคืนนี้อ้าย
ก็ดี
โอเคผ่านไปด้วยดีเนาะครับเนาะ
ผ่านไปผ่านไปด้วยดีก็
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
จบแล้วทริปหนึ่ง
จบแล้วหนึ่งทริป
บ่าวต้นลำเพลิน OFFiCIAL โอ้
ก็ยังเหลือวันที่สิบหกอีก
ยครับผมโอ้ยสวัสดีครับคนหล่อครับ
สวัสดีครับผม
ป๊าดแล้วผมมาเจอพระเอกในตำนานในหัวใจผมนะครับ ที่เขาเล่นดาวตลกที่ผมชอบมากครับสวัสดีครับพี่กำมอดครับโอ้
นี่
ครับสวัสดีครับ
ยพี่น้องเอ้ยเนาะหล่อคักหล่อเนี่ยทำไมเขาเป็นวัยรุ่นรุ่นนี้
อา
เขาเปิด ได้ดูไหมตอนที่เขาไปไปไอ้สมัครใหม่ๆอ่ะออดิชั่นใหม่ๆเป็นคนตลกอ่ะร้องเพลงขี่เสียงอ่ะ
แม่นบ่ อ๋อ ออดิชั่น
นะ
อา
อ่า มีเสียงพี่ยิงยงก็มี
อืม
อ่า จริงวะป๋า
แม่น
อ่าคนดูแผ่นซีตอนนั้นขาหัก
บ่
เออดูตั้งแต่ชุดแรกยันชุดที่สามสิบสอง
อะไร
ไปไสบ่ได้ขาหัก
แมนรถคว่ำปีกว่าดิ
เลยต้องนอนเบิ่งนอนเบิ่ง CD
ปีกว่าดิแผ่นซีดีเป็นฝึกเลยได้ของเสียงอีสาน
โอ้ นึกว่าดูเสียงอีสานจนขาหัก
บอแล้วรถคว่ำแล้ว
ตอนนั้นสมัยนั้น
วัยรุ่นเนาะวัยรุ่นเนาะไว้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 
เนี่ย
ครับคลิปไปครับไปครับไปปลาเลาะครับพี่น้อง
โอ้ยครบทุกอย่าง
เฮ็ดไปเฮ็ดไว้แนวใด
อุ้ยเดินทางจักกิโลนี่ครับ
มื้ออื่นบ่
บ่มามามาเมื่อเช้านี่ไหมครับ
อื่น โอ้400กว่ากิโลเดะ
ก็นั่นแหล้วว่าอ้ายไปไสหั้นไปอั่น
400กว่ากิโลโอ้
ไปไปไปงานไสหั้นครับมื้อวานนี่
หนัก ไปบึงกาฬ
บึงกาฬพู้นน่ะ
เนี่ย
โอ้
จังหวัดบึงกาฬแล้วก็ย้อนกลับมารวมๆแล้วก็900กว่ากิโลไปกลับ
ว่ามัน ว่ามันเดินทางไปกรุงเทพ
ไปกลับเด้อนี่
ว่ามันไปภาคเหนือ ท่านได้พักผ่อนไปเหรอครับนี่ จอดนอนจอดหยังแหน่ไป
ก็ก็ได้นอนแหน่แล้ว
อ๋อ
นอนแหน่แล้ว
พู้นน่ะ
อืมบัดเทื่อนี้
สู้สุดยอดอีหลี
บึ้มบ้อมโลด
สุดยอด
ส่วนใหญ่จะจะทำเองเดะ อิหยังก็ตาม ถ้าพอทำได้ทำเองหมด
อ้าย ซ่อมเองซ่อมเองเลยบ่ครับ
รถ ยกเว้นแอร์ ยกเว้นเครื่องยนต์
พวกใดที่มันเป็นระบบซับซ้อน
แต่ไอ้ประเภทที่ว่าเล็ก ๆ น้อยๆ เราพอทำเองได้ก็ทำเป็น เพราะว่าอยู่กับรถมาแต่น้อยก็พอจะ
อืม ครับ
พอจะรู้จักแหน่ล่ะว่าอันใดเป็นอันใด
ครับ
การดูแลรักษาเครื่องยนต์จั่งใดแบบใดก็ก็รู้อยู่ พอรู้
อื ม
พอจะรู้จัก แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์พังหรืออะไรพวกนี้ก็มันก็ต้องช่างคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเล็กๆน้อยๆดัดแปลงนู่นนั่นนี่นั่นได้ทำได้
เฮ็ดเองได้พอคันพวกพวกพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เนาะครับเนาะ อันนี้มันก็แข็งแรงต้นนี่ผมว่ามันวางใส่ท้ายกระบะเลยบ่แม่นเจ้าเฮ็ดฉากเหล็กฉากตัวนี้แหมเหล็กฉากใส่
เล็กๆจ้ะ แม่น
อ๋อ
เล็กๆสากใส่คันบ่นั้นมันบ่อยู่เดะ
แม่นครับ แล้วก็วางลงมาปึ๊บแล้วก็เฮ็ดใส่เข้าโอ
วางลงมาก็มันก็สิอยู่ใน้กรอบของมันนั่นมันก็บ่ดิ้นไปไสแม่นบ่ล่ะ
เลาเฮ็ดดีเลยครับพี่น้องครับ เลาเฮ็ดดีเดะ ได้การเลยครับ เอาขอบคุณพี่คำมอดหลาย ๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่ฝากเชียร์ฝากแชร์ด้วยเด้อพี่น้องครับ
เออ
มาอีกแล้วพู้นรถศิลปินเราก็มาหลายแล้ว
ศิลปินก็
<laughs> มาหลายแล้วพู้นน่ะ พี่อั่งเปา เอาพี่น้องเราสำหรับคลิปนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ.